มื้อนี้มาตามความฝันแม่ปันโค้งสุดท้าย เพิ่นฝันว่าไปเก็บดอกกระเจียวได้ดอกกระเจียวหลายหลายแต่ว่าเป็นดอกกระเจียวเหี่ยวเพิ่นว่า บัดย่างเข้าไปในโคกอีกย่างเข้าไปเข้าไป ก็เลยไปเห็นร้านหม้องเขาสิ เฮ็ดเป็นอั่นประดับประดาเป็นร้านหม้องจูดบั้งไฟเพิ่นว่า บัดนี้เขาเลยก็สิจูดบั้งไฟเขาเลยโสกันว่า โอ้มื้อนี้เราสิมีโชคมีลาภอยู่ดอกเขาว่า บัดนี้เขาก็เลยจุดบั้งไฟเขาก็เลยประกาศว่าโอ้ย เลขสิออก จั่งซั้นจั่งซี้ประกาศคือจุดบั้งไฟนี่เพิ่นว่า จะเป็นตัวใดไปตามได้เลยค่ะ
วันนี้มาตามโค้งสุดท้าย เราเรียบบ่เนี่ย
ฝันว่าพ่อใหญ่วิทย์ ไปสับดอกกระเจียวว่าแม่ใหญ่มาพาผมไปสับดอกกระเจียวนี่แม่ใหญ่ไปหม่องใดคือหลายแท้หลานจื้อบ่ได้เพิ่นว่า ไปก็ไปไปฮอดโคกบ่หัวซ่าเฮาแม่ ไปสักสั้นสักสั้นผู้เดียว ไปผันไปได้ดอกกระเจียวหลายหลายแต่ว่าบ่แม่นดอกกระเจียวซื่นเด้
กระเจียว
ดอกกระเจียวเหี่ยว
แบบ เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวจะวางอ่อนกินได้เด้ตุ้ยเอาหมดเต็มตายัดพุ่นผู้รู้พุ่นเด้เพราะว่าเครียดว่าทวิตไปนี่จาก
เราก็
ได้หลายๆเก็บเต็มตาแล้วบัดนี้เอ้าสิไปไสก็ไปโลดปะ เลยวางที่
ดอกกระเจียวเหี่ยว
กูสิตั้งใจไปนี่ละเลยวางที่ ลงไปลงไปจังหันพาโคกไปไกลๆซะ จังไปเห็นนั่นเขามาจอดรถอยู่ขี่รถไถเด้แกอีหลอกเต็มรถไถเฮ็ดเป็นมัดตอนต่อเต็มเทิงเฮียลงจากรถเลยคิดว่าก็บ่ถามเขาดอก เลยคิดว่าป้าด อีนี่มันมาขายอีหลอกมัดละ20 บาทบ่ว่าซั่นมันก็บ่ปากมันเถาะ อีนั่นมันสิเป็นผีอยู่ เพราะว่าบ่จักมัน
อืม
ก็เลยกลายไปซับดอกกระเจียวไปกลายไป ไปรถไปฮอดอันสิสุดโคกที่บาทนี่ คันสิสุดโคกนี่คันเฮาต่อไปก็สิเป็นบ้านคนไหม เป็นโน่นบักย้ายเป็นแปลนแล้วก็มีป่าไม้อยู่ทางหลัง เป็นงามๆดอกเป็นทิวคือเฮาเบิ่งอันนั้นนี่ไหม ก็เลยย่างไปเอามันจะมาเดินงามแท้เดินนี่แมวสั่นกูไปเบิ่งกันหน้าคือเสียงคน เลยไปมันเขาจูดบั้งไฟ เขาบุญบั้งไฟเขามาจูดบั้งไฟนอกบ้าน วันสด เขามาหลายๆเขาก็ตั้งโต๊ะบักใหญ่นัก ผู้ภาคอันบั้งไฟกับภาคโต๊ะเขาก็ตั้งที่ละ ซุ่มเขาเอาบั้งไฟมาจูดมาแข่งนั่น เขาแต่งอีหยังมาบวงสรวงใส่หันเวทีบักนั่นเว้าละบักนั้นนั่งอยู่เก้าอี้มันก็เว้า อันซุ่มนั่นก็เอาอีหยังมาเฮ็ดประดับประดาโต๊ะเขานั่นก็ว่า ขอให้บั้งไฟขึ้นคันขึ้นแล้วก็ขอโชคพร้อมอีนั่นว่าวันเถาะ ทั้งแม่หญิงพ่อชายล่ะเขานั่งอยู่เขาเว้า ว่านี่ พอจะจูดบั้งไฟกาดขึ้นไป โอ้ขึ้นอีหลีขึ้นคัก กูก็เลี้ยวขึ้นไปเบิ่งนำเขาจนว่าเขาขี่ป่าไปนะ บัดนี้บั้งที่สองอีกบัดนี้ พ่อบักนั่นว่าได้เท่านั้นเท่านี้แล้วมันก็เขียนลงบักมันพาก ขึ้นบั้งที่สองกาดไปก็ขึ้นอีกเว้ยได้โชคคักอยู่ดอกเฮาบั้งไฟขึ้นว่าซั่นเขาเว้ากันนั่น
อืม
บัดที่นี่ พอจะวางซั่นแล้ว เขาก็เลยนั่งอยู่เขาก็เลยเบิ่งนี่ละมองเขาจัดไว้นี่ละเขาเลยว่า เลขที่ออก ได้อยู่โชคเขาว่า เอ้า เฮาได้โชคอีหลีว่าซั่นเขาเลยว่า 213 619เขาว่าจั่งซี้ล่ะว่าแล้วก็ว่าอีกคือเขาสิออกเลขอยู่ในนั่นไหม
อืม
ก็ว่าส่ำนั้นแหล้วมันก็เป็นตัวเลขบ่ซั่น
เขาประกาศคือเขาสิออกรางวัลที่หนึ่งนี่ติยาย
เลขที่ออกเนี่ย
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
หกตัวติ
งวดก่อนมีไพ่กับฟันหกตัวสิล่ะ
คือจำความจำดีจังเนาะหกตัวท้ายหลายนะ
โอ้แล้วจับแม่นเลยยาย ย้อนแล้วไป3 เดือนแล้วยังจำเลยฝันเรา
ยายแล้วฝันแล้วจำแม่นน่ะ
อืม
หกตัวยังจำได้หมด
มันก็ลืมแล้วเนี่ย
แม่นข่อยลืมแล้ว <laughs> หาลางเที่ยฝันมานอนคิดอยู่จำบ่ได้เด้ยายยังความจำดีอยู่
อืม เขาก็สิตัดเลยแล้วเป็นตัวเฮา
ตัดแบบใดล่ะเอา
ตัดมันเด้ยาย
ตัดเอาแต่ท้ายมันตัวเนาะมันจัง
โอ้ยแล้วแต่สูสิเฮ็ดแล้วคันกูบอกแล้วแหม
เด้ เด้เอาตัดสามตัวนำตัวเป็นตัวเฮา
เอา213
เออ
2 1
มันเป็นจั่งซั้นแหมแล้วแต่สิเฮ็ดแล้วแต่สิแต่งเอาแหล้วบ่จักนำแหล้ว
6 1 9 6 1
61กับ19ตัวทำตัวเฮาไหมทำตัวกลับไหม สิคิดยังยากแต่
6 1
เออ
กับ1
เก้าเออจบมาน่ะ
6 1กับ19
เอาพี่น้องคิดเหตุต่างเลยเอาสามตัวก็ได้แต่ ว่าหมอเลยก็ว่าเอาสามตัวท้ายเด้
มันสิหลายตัวพอล่ะ
เออ นี่ละ ซื้อ16กับซื้อ19นำจ้า
มันก็บ่แม่นเลขหลายตัวเดะตุ้ย
เนาะอืม
มันบ่แม่นเลขหลายตัวอันนี้คันเราซื้อเลขอันสามตัวหมุนสองครั้งสามครั้งมันก็มีแค่
อืม เออ
สองคู่ส่ำนั้นแม่นบ่ล่ะ
อืม แม่นแม่น
อืม
ผู้มัก13ก็ซื้อ2 213ผู้มัก13น่ะ
เออ นั่นล่ะ
มันมีจักตัว
ผู้มัก นี่เด้ในของตัวมาล่ะ
เออเออแม่นอยู่
มันก็มีจั่งซั้นล่ะ
มี 61
ไอ้หกเขามักสามตัวท้ายเขากับนี่แล้ว
ครับเออ
19
ผู้ใดมักลอตเตอรี่ก็ซื้อไป
619 อืม
ตั่ว
วันนี้ เขาซื้อ16เขาซื้อ19แล้วก็ต้องซื้อ16คือเก่าไหม ก็พอดี
6กับ9 มันกลับหัวมันตัวเดียวกันติ
บ่เพียงไหม เออบ่เพียงเด้ เอานะครับก็สรุปว่าจะสรุปดอกเนาะลืมอีกแล้ว
สรุปหยัง
สรุปไว้ๆดอกไปเอาขอโทษหลายๆพี่น้อง FC ย้ายก็ว่านี่ล่ะไปเก็บดอกกระเจียวได้ดอกกระเจียวบักลายเนาะเป็นกระเจียวแห้งนะครับเจียวเหี่ยว
เจียวเหี่ยว
เจียวเหี่ยวเด้อมันบ่แห้ง
เออเดี๋ยวเต็มตาเลยบ่ยาย
เต็มตาหยัดลงพุ่นแล้วว่ามันนั่นมันอ่อนๆว่ามันกินได้ บีเบิ่งแกะเบิ่งว่ามันกินได้คมลงเลยน่ะ
วันนี้เริ่มได้ยินเสียงเขาเจ้าจูดฟูฟูเลยยาย
บ่
นี่หยัง
เว้าให้ฟังอยู่มันยังถามกูยังซี่อยู่แม่ตุ๋ย
จำบ่ได้เด้ยายมันฝันยาว
ยาวเนาะ
บ่ยาวดอกซ้ำนี่
เออ
ย่างลงไปพาโคกลงไปสินำไปหาตะวิดบ่ทันตะวิด
โอ้
ก็เลยได้ยินเสียงเขาเว้ากัน อยู่ทางป่าอ้อมแอมก็เลยเลี้ยวไปเลยเห็นโน่นบักไงเลยออกไป
ไปจุด
เขาเลยสิจูดบั้งไฟ
โอ้
เขาจัดวิธีอยู่หัน
ครับ
เขาสิจูดบั้งไฟอยู่เดินนั่นน่ะเขาก็พากบั้งไฟอยู่หันละ
จุดแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวเลขนำ
ซุ่มเขาไปอันนั่นนั่นเขาไปเฮ็ดเขาก็ว่าให้บั้งไฟเขาขึ้นเขาไปบาไปอีหยังแล้วก็ขอโชคพร้อมเขาวางซี่
เออ
ซุ่มเขาไปเฮ็ดขึ้นใส่โต๊ะอันเป็นเคียงบูชาประดับขันดอกไม้อีหยังแจกันเขานั่นไว้หันน่ะ
ครับ
เป็นแนวเขาสิแต่งไว้หันบาดนี้ก็เลย เขาเลยจูดบั้งไฟขึ้นคาดขึ้นปาดขึ้นคักเขาสิได้โชคอยู่ได้เนาะ
ครับ
ผู้เฮ็ดนั่นน่ะกับบักภาคกับภาคอยู่หั่นเลี้ยวเลี้ยวขึ้นไปน้ำเขาสิ เขาสิฟ้ามิดมับ บาดนี้ เขาเลยว่าถ้าเบิ่งบั้งที่สองอีก
เลขที่ออกได้ไหม
เขาว่าถ้าเบิ่งบั้งที่สองมันก็กาดขึ้นไปอีก เขาก็ดีใจแซวซะเขาก็ว่าคักเฮาบาดนี้ทางได้โชคว่าซั่นว่า บาดนี้ เขาก็เลยนั่งเขาก็เลยเหลียวเบิ่งโต๊ะเขาอันเขาจัดไว้
อืม
เขาเลยว่าเฮ้ยเฮาได้โชคอีหลีเพิ่นเขาเลยว่า 213 619เขาว่า
อืม
ว่าแล้วก็ว่าอีกแหม
เอาเต็มๆพี่น้องสามตัวกับ213 619 6191เด้อครับทำนี่แหละพี่น้องช่วงมันๆน้ำก็ฝันย่ายฝันในหกตัวผลแล้วนะครับจำได้ชัดเจนเด้อนะครับเอาขอลงในพี่น้องปวดมือ
ปวดแล้วเนาะนี่โดนปวดแขน
เออก็เป็นแนวทางของแม่ปัน
แล้วก็มีฝันหนึ่งเด้บ่ยาวเด้ฝัน
ฝัน
ฝันหนึ่งแห่งตีเอาเด้
มันก็ตีอยู่หน่อยยากทำนี่แหละ
มันสิได้ติ
เออสิไร
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นตัว
กับฟังกูเว้าในถอมึงก็เลย
ฟังออก
เอาอยู่เอา
ฟังแล้ว
คันกูเว้าแล้วมึงก็บ่แล้วซะอันฝันอันนี้อัน คือฝันว่าพ่อใหญ่กำเขามานี่ล่ะ เลยว่า เอ้ามันผู้ใดมา ข่อยนี่แล้วว่าซั่นว่า พ่อใหญ่กำมาเงาะๆเงาะๆมานั่งลงเอิ้นขึ้นมานั่งก็บ่มานั่งเอาคือไปนั่งซั่นพ่อใหญ่ เจ้ามาหยังล่ะเลยว่า คืนบ่เห็นไปกินข้าวนำลูกนำหลานว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยข่อยย่างบ่ฮอดดอกข่อยไปบ่ไหว เอาเขามากินข้าวในบ้านตัวซุมื้อนี้เพิ่นว่าจังซี่พ่อใหญ่กำว่า ก็บอกเขามาเอาก็ได้ตัวคันอยากไปเพิ่นว่าคือสิมาอยู่แต่ผู้เดียวแท้ แต่กี้เคยไปเนาะออกไปนาเพิ่นว่าซุมื้อเขาก็มาเอาก็ไปบัดนี้เพิ่นก็สิบ่เห็นแนวใดบุ
อืม
กูเลยว่าพ่อใหญ่กำนี่ คันเลาว่าแม่น มันสิแม่น0990ก็ได้
อืม คนตายเนาะ
เออ เพราะว่า
พอดีแล้ว19 ก็ซื้อลง09ก็ได้อยู่
นั่นละ
เออเอาลองมาพี่น้อง
ก็เพี
ก็สิมัก09เนาะ
ยว่าจั่งซั้นแล้วมันก็มีแค่โตเดียวนี่ล่ะ
พอกำกับกอไก่แล้วบอกเก้าเนาะ คนตายกับศูนย์ พี่น้องซื้อลงเป็น09ก็ได้คือกันเอาให้โชคกันมานำแม่ปันเด้อนะครับ แถมอีกตัวหนึ่ง
เขาฝันเห็นเพิ่นมันเป็นจั่งซั้นพ่อใหญ่กำ
โอ้เขาออก09สิยาย เอากันกันกันพี่น้องกันตัวกัน เอานะครับ
มันก็บ่หลายดอกบ่มักเลข
เอาตามนี้ละเอาสรุปเด้อพี่น้องนะบัดเนี่ยสรุปแล้วละบัดเนี่ย บัดสรุปไว้ไปหน่อย <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ เอาไปตุ้ยสรุป
<laughs> ฝันยาวปันสรุปวางได้หมดแล้ว
เอาไปตุ้ย
ฝันว่าไปเก็บดอกกระเจียวสิยาย
เออ
ได้ดอกกระเจียวหลายหลายมีแต่ดอกกระเจียวเหี่ยวยายว่า แล้วก็เดี๋ยวไปเห็นอีหยังก็ว่าเห็นเขาจัดฮ้านบั้งไฟติ
เออเขาจวด
อ้าว
เขาจัดฮ้านบั้งไฟเขาสิจุดบั้งไฟ เขาพากัน นั่งเป็นกลุ่มกันแล้วก็มีฮ้านหิ้งพระติยายมีหิ้งอีหยังก็
แม่นเป็นโต๊ะเขาจัดเป็นโต๊ะ
เนี่ย ตัวบวงสรวง
เป็นโต๊ะบวงสรวงอีหยังติ
เอ อโต๊ะคือจั่งเขาจัดงานเขาแจกเขานี่แหม
ครับ
บัดนี้ก็เลย
แล้วผู้พากย์ก็พากย์อยู่หั่นแหม
บัดนี้เลยว่าเราสิมีโชควาจั่งซี้ติบัดซุมนั่งอยู่
อ่า
เฮ้ยเขาบั้งไฟ
เราสิได้โชค
เขาก็เลย
ไปจูดเขาเลยว่าเสี่ยงบั้งไฟคันบั้งไฟเฮาขึ้นเฮาสิมีโชคขอโชคพร้อมว่าจั่งซี้
เขามีโชค โชค บัดนี้เดี๋ยวไปเลยเห็นเลขติบัด
บ่เหลียวเห็นดอก
เขาเลยบอก
เขาเลยบอกเลข
2 3 2 1 3 6 1 9 นะครับ
อิหยังก็ 213 619ติ
อ่า
ตัดให้ก็ตัด2 1 3 6 1 9ด้วยนะครับ ตัดเลขสามตัวไทายคือ6119นะครับ ส่วนเลขกันฝันเห็นพอกำที่ตายไปแล้วนะครับ
09
มาหามาส่วนไปกินข้าวเนาะบ้านเลขที่เป็น09เด้อเออแมน ย้ายตี09ประมาณนี้เนาะ
0990เท่านั้น
เอาให้โชคให้มาพี่น้อง วันนี้ได้อครับตัวกัน09เด้อครับเฮงมาปังแล้วเราไปด้วยกันสุขๆคนขอบคุณแม่ปันหลายที่แบ่งปันในทางดีเลข6ตัวกับสิมานงวดนี้คือแม่ไพ่เนาะเมื่อก่อนแม่ไพ่กับเดี๋ยวของตัวเขากันได้งวดนี้แม่ปันใน6ตัวเขากันเด้อครับ
ค่ะ
ไผใส่ล่ะ
สวัสดีครับ
ให้เมีย